กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่อง IceStory นะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในเกม Call of Dragons นะครับผม ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่กำลังจะเปิดตัวนะครับ แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงทดสอบนะครับ ซึ่งวันนี้เปิดเซิร์ฟเวอร์ที่ 2 นะครับผม ผมก็เข้ามา ได้สิทธิ์ทดลองเล่นนะครับ ก็ใครอยากลองเล่นก็รีบโหลดแล้วก็รีบเข้ามานะครับผม อย่าลืมผูก บัญชีให้เรียบร้อยนะฮะ ก็เกมนี้จะมีประมาณ 3 เผ่านะครับ ก็จะมีเอลฟ์
May the moon bless all beings.
แล้วก็มนุษย์ แล้วก็เผ่าสัตว์ น่าจะประมาณนี้ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเล่นเอลฟ์แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือบัญชีที่ผมผูกไว้แล้วนะ เป็น Facebook นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมฮะ ว่าในเกมจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม
In the beginning, Tamaris was a tranquil paradise.
อันนี้ก็อยู่ในช่วงบทแนะนำนะครับ เราก็จะทำตามที่เขาแนะนำไปเรื่อยๆนะครับ เป็นภารกิจ เริ่มต้นนะฮะ ที่ทุกคนต้องทำนะครับ
Greetings, my lord.
ผม
I am Eredrin, a sage.
อันนี้ก็ คือเราก็กดตามไปอะตาม
The ancient prophecy. At the moment, our site is building a lump.
น้ำไปเลยนะครับผม ก็สร้างครับ สร้างเมืองให้แบบเมืองเราใหญ่โตขึ้นนะครับผม
Next.
แรกๆก็เหมือนเกมทั่วไปครับ รู้สึกว่าเกมนี้เป็นผู้พัฒนาเดียวกันกับ Clash of Clans นะครับผม
The wall protects. We need to train.
ก็ใคร สนใจก็ลองเล่นดูครับ อันนี้ก็คืออัพ อันนี้คือสร้างทหารนะครับผมเขาให้เราสร้างทหารเนาะ
We pledge our bows.
ปุ๊บปั๊บปุ๊บ ปั๊บ
Now we have a legion.
นี่ น่าจะเป็นตัวหลักของเรานะครับ พระเอกของเราที่มานะครับผม
My lord, there is an elf seeking our aid outside the...
แล้วก็
My lord,
เขาพูดอะไรไม่รู้ ก็กดไปเรื่อย
I am Gwanwyn.
The stars falling from the...
ฮะ
That's not all.
The prophecy speaks of some the world tree.
My lord,
เพื่อไม่เป็นการ เสียเวลาผมก็จะกดแบบเร็วๆไปเลยนะครับ
they're gathered around a bear.
เวลาเขาแนะนำมันนะครับ มันก็แบบ
They're the Darklings, the darkness surrounding.
เราก็พอเดาทางได้นะเพราะมันก็คล้ายๆกัน
My lord, please.
นะครับเกมแนวนี้เนาะ แรกๆก็จะมีแนะนำสร้างฐานอัพตัวละครซื้อของนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับ คือข้อมูลต่างๆที่มันเป็นข้อความมาแล้วก็ ข้ามไปเลยก็ได้
Before you set out,
แล้วเดี๋ยวเรามาปฏิบัติทีเดียวนะครับ
it's power.
มันก็ ทำให้เราเข้าใจได้บ้างนะครับ ว่ามันต้องทำอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือการสุ่มนะครับ น่าจะเป็นอ๋อสุ่มอาวุธนะครับผมอาวุธม่วงเนาะ นี่เราก็ใส่ให้เลยนะฮะเฮ ลของเรา
Could this be of use to our forces?
เพื่อที่เพิ่มพลังโจมตี ให้หัวหน้าเรานะครับ
My lord, thank.
อันนี้ก็คือ เมืองเรานะครับ ยังเล็กอยู่นะ อันนี้น่าจะให้เรามาต่อสู้หรือเปล่าครับ เหมือนมาแย่ง ชิงของอะไรสักอย่างเนาะ
I shall fight by your side.
เออว่ะ เราไม่ต้องเดินไปนะครับ เขาเดินมาหาเราเองด้วยนะ คือตอนนี้ระบบมันยังไม่ปลดล็อกอะไรนะครับ เพราะคืออยู่ในช่วงแนะนำนะ ไอ้กดใช้ skill นะเท่ไหมฮะ item คือสามารถกดใช้ skill ได้นะครับผม อ้าวหมีหนี
I can sense a
เหลือแต่ของไว้นะครับ โอเคเราเก็บของแล้วกลับเข้าเมืองเนาะ ปุ๊บปั๊บ นี่กำลังเก็บนะครับเดี๋ยวเราเข้าเมืองไปนะ เรากลับมาในเมืองแล้วนะครับ
They were using this.
อันนี้ก็คือหิน ที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะ
There is a great dark, my lord, please.
Please.
Allow me more worrying than this, please.
อันนี้เราก็ทำ quest ไปเรื่อยๆตามที่เขาแนะนำไปนะครับ นี่เราก็สร้างไปฮะ
For now, we must continue.
คือเกมนี้เนี่ยแบบคนรอเล่นเยอะมากนะครับใน Discord นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่รอนะ ผมก็แบบชอบแนวนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือมันเล่นฆ่าเวลาได้นะครับ ใครที่ชอบวางแผนการรบเนี่ย แนะนำเลยครับของ อันนี้ Call of Dragon นะครับ อาจจะ ชอบหลายคน ทุกคนอาจจะชอบ <laughs> ไม่ใช่อาจจะชอบหลายคนนะ ทุกคนอาจจะชอบแล้วกันนะ อันนี้ก็คือภารกิจที่เราเสร็จนะครับ เราก็เคลมไปฮะ ปึ๊บ ตอนนี้ก็ปลดหน้าต่างอะไรเยอะแยะเลย อันนี้ก็คือแอดเขาผม มาดูก่อนนะว่า ผูก จริงหรือเปล่า ผมกลัวแบบผูกไปแล้วอ่ะ พอมันอัปเดตอ่ะ แล้วมันผูกไม่สำเร็จอ่ะ แล้วคือเราอาจจะเสียสิทธิ์เลยก็ได้นะครับ ก็คือมันเข้าไม่ได้นะ ก็คือถ้าเซิร์ฟ2เต็มเนี่ย คือจะ ไม่มีใครเข้าได้นะครับ จนกว่าจะเปิดเซิร์ฟที่3นะครับ คือมันจำกัดคนนะครับใน1เซิร์ฟ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจำกัดคนเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครในเซิร์ฟนะครับ ภาษาก็จะมีภาษาอังกฤษ อินโดนีเซียครับ แล้วก็2ประเทศ 2ภาษา ผมไม่รู้ภาษาอะไรนะ อันนี้ก็เป็นแจ้งเตือนนะครับ นี่เป็นพวกกราฟิกแล้วก็เสียงอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ผมก็เปิดไฮไปเลยเนาะ นี่ข้างล่างก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าปรับอะไรบ้างเนาะ เพราะว่าตามที่เขาตั้งค่าไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นอีโมจินะครับ ต่างๆเนาะ นี่ไม่รู้คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นหลอดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ อันนี้จะเป็น support นะ เวลาเราแจ้งปัญหาอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ใส่โค้ดเนาะที่ใส่โค้ด Community ครับ ก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้นะครับ อันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อของเราก่อนดีกว่านะครับ เราก็ตั้งชื่อเป็น IceStory นะครับ ก็คือเปลี่ยนได้ฟรีนะ เขาก็ให้บัตรมา ปึ๊บ เรียบร้อยฮะ อวตารเปลี่ยนได้ไหมอุ้ยได้ฮะ เราก็เอาเป็นเอลแล้วกันเนาะ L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  อ๋อ อยู่นี่ ปะ หน้านี่แบบผอมมากเลย เอาทำไมชื่อเราไม่เปลี่ยนอะ เดี๋ยว อ๋อ เปลี่ยนแล้ว ต้องออกเข้าใหม่อะ โอเค เคมไปฮะ อันนี้เป็นพวกโปรโมชั่นต่างๆนะครับ เติมเงินนะครับสำหรับสายเติมเนาะ นี่น่าเติมครั้งแรกหรือเปล่า 30 กว่าบาท อันนี้ก็เป็นแพ็ครายวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบ ทุนเติบโตหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะวันนี้ เดาไว้ก่อน นี่มันก็มีประมาณนี้ อันนี้เป็นน่าจะเป็นการ์ดรายเดือนนะครับ มี 118 บาท จุด78 แล้วก็ 181 บาท อันนี้ก็เป็นเกมนะครับสำหรับเติมเงินเนาะ คูณ 2 ตามปกติตามสูตรนะฮะ อันนี้ก็รายวัน อันนี้ก็คือโปรโมชั่นนะครับ แพ็กเกจต่างๆนะครับ ใคร สายเปย์ก็จัดเลยฮะ เนี่ยเติมเงินก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมช่วงแบบ เปิดเซิร์ฟแรกๆนะครับ ก็ทำปลดล็อกอะไรไป อันนี้ก็คือกดติดตามก็ได้200 gem นะครับ ก็อันไหนที่ได้เพชรอะทำให้หมดเลยครับ สำหรับคนที่แบบไม่ได้เติมอะไรพวกนี้เนาะ อันนี้ผม <coughs> ก็เล่นในโปรแกรมจำลองนะครับ นี่ก็คนคุยเยอะเลยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะ เราก็สร้างทำภารกิจไปเรื่อยๆแรกๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ทำภารกิจสร้างของนู่นนี่นั่นไป ตามที่เขาแนะนำนะครับ อาจจะมีสำรวจแบบ พื้นที่รอบๆเมืองเรานะครับ เพื่อป้องกันศัตรูนะครับ ส่วนใครที่อยากลองเล่นก็สามารถโหลดมาได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในเกมนะครับ ก็ผมต้องไปศึกษาระบบอีกเยอะเลยนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยเหมือนกันนะครับอันนี้ ก็งมอยู่นะฮะ ต่อไปก็อาจจะมีคลิปมาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นของที่เขาแจกมานะครับ ก็ แจกเพชรเยอะอยู่นะครับ แต่ต้องรอดูต่อไปครับเพราะว่าผมเห็นในเพจแล้วก็เขาก็แบบพยายามแจกของเยอะอยู่นะ โค้ดอะไรพวกนี้ครับให้ต่างๆมากมายนะ ก็คือตอนนี้ทดลองเล่นอ่ะจะไม่มีรีนะครับ ก็คือเล่นแล้วเล่นเลยนะครับ
Oh, I am Gwanwyn of Moonvale.
จนกว่า Open Beta ก็นั่น แหละ ครับไม่มีรี
May the moon bless all beings.
อันนี้ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะ
I could not fully introduce myself before.
อันนี้ก็เป็นของกระเป๋าของเรานะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคกดใช้ไปได้เงินนะ ไหนดูซิภารกิจเราให้ทำอะไรต่อ ปึ๊บ อันนี้น่าจะไปตีมอนใกล้ๆเมือง โอเคเราไปตีฮะ ปึ๊บ ลุยเลย อันนี้คืออ๋อปรับโหมดได้ครับโจมตีเดินนะ
My bow is drawn.
อันนี้เราอัพเวลก่อนนะครับ ก็คือจะมี stack ให้เราอัพนะครับก็คือคล้ายๆแบบ skill ติดตัวนะครับ เราก็อัพไป ขอยัดจัดเต็มเลยแล้วกันนะครับ จะได้กี่เวลฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ กดไป อ้าวหมดแล้วเหรอ โอเคตอนนี้เราก็ได้ status มาอัพนะฮะ เต็ม3ไป แล้วก็เอาวิ่งไวนะครับ วิ่งไวด้วย ปึ๊บ เรียบร้อย เอา ค่าเสียรอ โอเครับภารกิจ รับของ quest อะ กลับเข้าเมือง แรกๆก็เหมือนเดิมเหมือนทุกคนที่เคยเล่นนะครับก็นั่นแหละครับ ตีมอนแนะนำระบบอัพของสร้างฐานอัพเวลขึ้นไปครับเพื่อที่เราจะอัพเมืองใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวปลดล็อกไปเรื่อยๆมันก็ค่อยปลดล็อกโหมดต่อไปฮะ ยิ่งเมืองหลักเราเวลเท่าไหร่ก็ยิ่งปลดล็อกเยอะขึ้นอันนี้คืออะไรอะ ไอเทมสีม่วงหูได้อีกแล้วฮะ สุดยอด เหมือนจะเป็นของสายเวทหรือเปล่าฮะอันนี้ โอเค รับไป ปึ๊บ เนี่ย ก็ให้เราอัพฐานใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือน่าจะเป็น เร่งความเร็วนะครับ ในการอัพ อันนี้น่าจะมีเกมแนวนี้น่าจะมีทุกเกมเนาะ อัตราการเร่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ก็เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรก็เดี๋ยวผมมา แนะนำเพิ่มเติมนะครับผม แต่เราใครอยากลองเล่นก็สามารถโหลดมาลองเล่นได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้นะครับผม คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็มาแนะนำเกมนะครับผม ตัวอย่างในเกมอะไรพวกนี้ครับ โอเคทุกคนถ้าชอบมีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไร รอติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
My bow is drawn. Just as it should be.